สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะก็ทำมาสำหรับกลุ่มคนที่ พยายามหาการรักษาต่างๆ เพื่อมารักษาตัวเองให้หายจากโรคที่เป็นอยู่ ซึ่งไม่ว่าจะไปแผนปัจจุบันไปแผนโบราณหรือว่าไปแผนธรรมชาติบำบัดอะไรก็ตามเอ๊ะทำไมไปแล้วมันไม่หาย ทำไมรักษาแล้วเขาว่าดี แต่พอฉันรักษาทำไมไม่ดีเหมือนที่เขารักษา ทำไมบางครั้งอาการยิ่งเป็นหนักขึ้น ทำไมมันเกิดคำถามอะไรแบบเนี้ยขึ้นมาในหัวเรื่อยๆว่าเอ้ยจริงๆแล้วฉันป่วย หรือว่าเป็นอะไรกัน บางคนก็ไปโยนให้เป็นเรื่องของเวรกรรม หรือว่าเรื่องของอะไรก็ไม่รู้ที่เริ่มไม่มีเหตุผลขึ้นไปเรื่อยๆนะแต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่เราลืมไปคืออะไร การที่เราเจ็บป่วยมักจะมาจากอะไร มักจะมาจาก สิ่งที่เราได้ลงมือทำใช่ไหมฮะและมักจะมาจากสิ่งที่เราได้คิดหรือว่าพฤติกรรมเราเนี่ยถ้าเรามีอยู่เราถึงจะมีการป่วย นะถ้าไม่มีเราไม่มีเรื่องป่วย งั้นถ้าเราไปโยนให้คนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเรา การพิจารณาน่ะอาจจะมีการมุมมองที่แตกต่างออกไป การเห็นภาพของการป่วยอาจแตกต่างออกไปขึ้นอยู่กับประสบการณ์เขานะอันนั้นก็ไม่ใช่ว่า ไม่ควรจะไปนะครับ แต่ในเมื่อเราหาทางไหนก็ไม่เจอแล้ว เรากลับมาดูสิว่าเราเนี่ย เป็นตัวเราเนี่ยมันป่วยใช่ไหม แล้วตัวเรามันเชื่อมาจากไหน ก่อนที่เราจะป่วยเราต้องเป็นไง เราต้องใช้อะไร ใช้ปากเพื่อกินนะ กินถูกไหม มีการกินครั้งไหนที่ทำให้รู้สึกไม่สบายตัวไหม หรือว่ากินแล้วรู้สึกมีกำลัง หรือว่ากินเพราะความอยากเกินไปโดยที่ไม่คิดถึงมันเลย นะ กินตามปาก แล้วก็โรคจะเกิดมาก็เราก็ไม่เคยไปเชื่อมโยงกับการกินเลย ว่าฉันอะไปกินอะไรที่มันทำให้เกิดโรคไหม แต่พอเชื่อมแล้วบางครั้งก็เอ๊ะ ฉันก็ห้ามเรื่องนี้แล้วนะ ฉันไม่กินเรื่องนี้แต่มันทำไมยังป่วยเราก็ตัดไปก่อน แล้วก็ไปมองเรื่องของการเห็นฉันไปเห็นอะไร ฉันไปรับอะไรมาทางสายตา ฉันไปอ่านอะไร ฉันไปทำให้สมองเราจำอะไรไปคิดอะไร แล้วทำให้พฤติกรรมนะ ถูกกระทำตามความจำนั้นไหม โดยที่มันไม่ใช่ธรรมชาติของฉันใช่ไหม ร่างกายก็เลยเครียดใช่ไหม ตรงนี้เป็นวิธีพื้นฐานที่เรา แนะนำมานะครับ ว่าให้คิดแบบนี้ดูก่อน ถ้าคุณไม่มีทางเลือกแล้วนะ แล้วก็อันที่3เนี่ย นะ มันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าเวลาเราป่วย เราต้องยอมรับก่อนว่าเรานี่แหละเป็นคนที่ทำให้เขาป่วย มีคนมาทำให้เราโมโห มีสิ่งของภายนอกมาทำให้เรารู้สึกว่า มีผลลบกับเรานะ เราเอาเข้าไปแล้วมันมีผลลบ แต่ถามว่าใครเป็นคนเลือก เรานี่แหละเป็นคนเลือกที่ตัดสินใจว่าฉันน่ะจะรับสิ่งนั้นหรือไม่รับ ฉันจะสร้างสถานการณ์ยังไง ให้กับตัวฉันน่ะมันไปอยู่ตรงไหน เพื่อที่จะรับสิ่งที่จะมาทำให้เราป่วยหรือไม่ป่วยนะจริงๆเราเป็นคนเลือกทั้งหมดละถ้าเราเลือกแล้วเราต้องยอมรับผลแล้ว เอ้ย ฉันต้องทำงานตรงนี้นะ แต่งานตรงนี้มันมีแต่ฝุ่นควัน แต่ว่าฉันต้องหาเงินงั้นเราต้องยอมรับว่าเราต้องป่วยโรคอะไรได้บ้าง ซึ่งถ้าเราเข้าใจว่าฝุ่นควันมันเข้าทางจมูกแล้วก็ต้องมีภูมิแพ้ไหมมีภูมิแพ้ ถ้าไปรักษาเป็นไง ไม่หายสิ ใช่ไหม หรือว่างานเนี่ยมันต้องใช้การคิดคำนวณทั้งวันเลย ฉันบอกว่าฉันเป็นโรคกระเพาะเรื้อรัง รักษาทำไมไม่หาย งั้นฉันต้องคิดอยู่เรื่อยๆใช่ไหม ใช่ งั้นฉันยอมแก้ไหม แก้หมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ทำงาน หรือว่าไม่ทำสิ่งนั้นที่เป็นเหตุให้เกิดโรคแต่ สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงก็คืออะไรวิธีคิดกับสิ่งนั้นฉันทำงานเหมือนเดิมได้แต่วิธีคิดเปลี่ยน ฉันทำงานที่เดิมได้อาจจะมีการป้องกันเรื่องฝุ่นละอองอะไรบ้างนะครับ นั้นเนี่ยตรงนี้เป็นแนวคิดที่ต้องกลับเข้ามาหาตัวเองก่อนกลับมาดูตัวเองก่อนว่าเราอะทำเหมาะสมกับร่างกายเราหรือยังถ้าตรงไหนไม่เหมาะสมลองพิจารณาแล้วก็ให้โอกาสมันให้เวลามันอย่างเช่น เราป่วยเรื้อรังละ ฉันรักษาไม่หายละ ฉันเสียเวลาไปหาหมอเรื่อยๆใช่ไหม ตรงไหนหมอดีไปหมดเลยดูว่าเราเสียเวลาไปเท่าไหร่ฉันจ่ายเงินกับค่ายาไปเท่าไหร่ฉันลองเอาเวลาหรือว่าค่าใช้จ่ายตรงเนี้ย มานั่งสงบสงบหรือว่านอนเฉยๆดื่มน้ำนอนกินข้าวนอนแล้วให้ร่างกายมันค่อยๆปรับของมันเองรักษาของมันเองนะซึ่ง มันจะเป็นลักษณะที่ จริงๆแล้วหลายๆคนก็อาจจะเคยเจอว่าเอ้ยก่อนนอนฉันก็นอนสงบละเฮ้ยเดี๋ยวมันมีเข็มแทงจี๊ดจี๊ดตรงนั้นเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นฉันไม่ได้มดกัดไม่ได้โดนยุงกัดแต่ว่ามันเจ็บขึ้นมาเฉยๆบางคนก็อยู่ดีก็มีอะไรวิ่งอยู่ตรงแขนตรงขาวิ่งลงไปตามตัวเฮ้ยตุ๊บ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 แล้วก็หายไปเลยบางคนก็รู้สึกว่าเอ้ยหัวใจทำไมเต้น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 แล้วก็หยุดเต้นเต้นเต้นแล้วก็หยุดลักษณะพวกนี้ เป็นลักษณะของการเยียวยาเองของร่างกาย ตรงนั้นน่ะมันกำลังมีปัญหามันก็พยายาม ซ่อมแซมตรงนั้นพยายามต่อสู้กับสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็นเครื่องอาจจะตรวจไม่เจอแต่มันเป็นวิถีของร่างกายที่เขากำลังจะต่อสู้กับบางสิ่ง นะ พอเราเห็นแบบนี้บ่อยๆให้ร่างกายมันซ่อมบ่อยๆคราวนี้เนี่ย เราก็สังเกตตามมันใช่ไหมแล้วเราจะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะแล้วยิ่งถ้าเราเนี่ยดูมันได้ระดับที่ว่าเราสงบพอแล้วให้ใจนะมันเปิดจริงๆเลยที่ไม่ใช้สมองเลยนะให้ร่างกายนะมันซ่อมแซมเองนะ มันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีหน้าใสขึ้นอารมณ์ดีขึ้นโรคเบาบางลงหรือว่าการแสดงของโรคมันมีช่วงที่สั้นลงสั้นลงเรื่อยๆแล้วประสาทสัมผัสเราดีขึ้นใช่ไหมเราก็จะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยไอสิ่งเนี้ยมันเข้ามาในปากเรามันไม่ดีนะไอสิ่งเนี้ยเข้ามาในตาเราไม่มันเริ่มเป็นอะไรที่ฉันรู้สึกว่ามันไม่ดีแล้วตรงนี้นะครับนะเป็นสิ่งที่แนะนำให้ใครหลายๆคนที่หาทางไหนก็ไม่เจอแล้วลองกลับมาหาตัวเองก่อนแล้วก็ให้เวลากับร่างกายเขานะให้ร่างกายกับเราเนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็เฝ้าดูเขา เขาเนี่ยจะเยียวยาเองแต่สำคัญคืออะไรคือน้ำกับการพักผ่อนต้องคู่กับ2อย่างนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่า โอเคฉัน ไม่ทำสิ่งนี้ละแต่การอยู่เฉยๆของฉันน่ะ หาอันนั้นอันนี้มากินหรือว่าหานั่นดูโดยที่ไม่พักเลยตรงนี้ก็เป็นไปไม่ได้นะที่จะหายได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะเป็นวิธีการอีกวิธีการหนึ่งนะสำหรับหลายๆคนที่กำลังหาทาง เยียวยาหรือว่าจะทำให้โรคนะเบาบางลงหรือว่าหายได้นะครับเป็นอีกวิธีที่ดีมากๆซึ่งเราก็ได้ลองใช้แล้วก็ได้เข้าไปพบปะเพื่อนๆหลายๆท่านที่ก็ใช้วิธีนี้ด้วยแล้วก็หายในระยะยาวหรือว่าไม่หายแต่เขาอยู่ได้ด้วยความที่ไม่ทรมานกับมันนะครับ